Ooh, baby. Pump, pump, pump it up. Ooh, baby. Don't make it stop, no.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้มอบความโชคดีให้กับคุณผู้ชม โดยเฉพาะคุณหนุ่มๆนะคะ ที่เป็นแฟนคลับของ A'Lure นั่นก็คือกิจกรรม The X Code Fun A'Lure ทัวร์กองถ่าย
ใครที่ได้ร่วมสนุกกับเกมสนุกสุดซ่านะคะ ที่ร่วมกันค้นหารหัสลับของสาวสุดเซ็กซี่นะคะสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ร่วมสนุกในรายการของเราเนี่ยกว่าแสนคนเลยนุกซี่
โอ้โห โอ้ my god ทำไมมันอลังการมหาศาลขนาดนั้น
ใครที่ได้ร่วมสนุกกับเราเนี่ยต้องรอลุ้นเลยเพราะว่าของรางวัลเนี่ยมากมายเหลือเกิน และที่พิเศษไปกว่านั้น ไปตะลุยกองถ่าย การถ่ายทำ Allure Magazine อย่างใกล้ชิดแบบ Exclusive สุดๆ ห้ารางวัลจ้ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเรามาร่วมลุ้นกันดีกว่านะคะว่าผู้โชคดีนะคะที่จะได้รับบัตรเติมเงินมูลค่า ห้าร้อย บาท หนึ่งร้อย รางวัลเป็นใครบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะ คุณจิรันรัตนวิริยะชัยนะคะ คุณจิระประวัติบุญยเสนนะคะ คุณสุนิสาอนันทุนุพงศ์คุณชโนดมเชียวิวัฒน์เป็นผู้จับรางวัลบัตรเติมเงิน หนึ่งร้อย รางวัล อีก ยี่สิบ รางวัลที่เหลือ เขาให้เราสองคนเป็นคนจับแหละ มาแล้ว เพื่อไม่ให้การเสียเวลา
ไอโฟน ห้า จำนวน สี่ เครื่อง ต้องขอเรียนเชิญนะคะ คุณจิรันรัตนวิริยะชัยนะคะ Vice President Mono เอสิน Plus ค่ะ คุณจิรประวัติบุญยเสน Vice President Mono Mobile คุณสุนิสาอนันทนุพงศ์ Manager จาก True ค่ะ คุณชโนดม เชื้อวิวัฒน์ Manager จาก True ค่ะ
และตอนนี้นะคะก็มาถึงรางวัลที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ ของ The X Code ครั้งนี้เลยก็ว่าได้นะคะนั่นคือ
ใช่ค่ะ
Allure ทัวร์กองถ่ายแบบ Exclusive สุดๆ นี
โอ้ใคร่ได้รางวัลนี้เนี่ยถือว่าเป็นผู้ชายที่ผู้ชายทั้งประเทศอิจฉา
โอ้ยจะว่าอย่างนั้นก็ได้
มีแค่ห้ารางวัลเท่านั้น
สำหรับกิจกรรม The X Code Fun A'Lure ทัวร์กองถ่ายนี้นะครับเกิดขึ้นมาก็เพื่อว่าเราจะมาขอบคุณท่านผู้ชม และก็ผู้ที่ติดตามผลงานของ A'Lure เรามาตลอด โดยเฉพาะอย่างนี้นะครับท่านผู้โชคดีห้าคนที่ได้มีโอกาสไปสัมผัสการถ่ายทำแบบสดๆ แล้วก็ได้ใกล้ชิดกับว่า A'Lure มากยิ่งขึ้นนะครับ
กิจกรรมดีๆ แบบนี้ในคราวหน้าจะเป็นยังไงนะคะ ก็สามารถติดตามได้ค่ะทาง Allure Channel นะคะ allure dot m thai dot com Allure Magazine และที่สำคัญนะคะ วันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราท่านนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่เจด้วยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากจะเรียนถามนะคะคุณพี่สุนิสาว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้ครั้งต่อไปจะใหญ่หรือว่าจะพิเศษกว่านี้อีกไหมคะ
ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอบคุณลูกค้า truemove และ truemove H มากนะคะ ที่ร่วมกิจกรรมของ Allure ในครั้งนี้นะคะ แน่นอนค่ะ ก็คือกิจกรรมเนี่ยครั้งนี้เนี่ยเราประสบความสำเร็จมากนะคะ ครั้งต่อไปเรามียิ่งใหญ่แน่นอนนะคะ ลูกค้า truemove และ truemove H อย่าลืมนะคะ เข้ามาเล่นกิจกรรมกับเรานะคะ
ตอนนี้นะคะนุกซี่ได้รับคำยืนยันนะคะจากคุณพี่สุนิสาแล้วนะคะว่ารางวัลใหญ่ครั้งหน้าต้องพิเศษแล้วก็อลังการมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นนะคะสมาชิกของ Allure หรือว่า truemove หรือว่า truemove H ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณพี่สุนิสามากนะคะขอบคุณค่ะ
ใครที่เป็นผู้โชคดีเนี่ยเราสองคนก็ขอแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้าเลยแล้วกันนะคะส่วนใครที่ได้ไปตะลุยกองถ่ายแบบ
ใช่แล้ว
Exclusive นะคะ รับรองว่าเจอกับเราสองคนแน่นอนค่ะ
ครั้งต่อไปนะคะ The X Code ของเราเนี่ยจะยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างแบบนี้หรือเปล่านะคะต้องคอยติดตามชมนะคะ
ใช่แล้ว
แต่ว่าตอนนี้หมดหน้าที่ของเราทั้งสองคนแล้วนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ